สวัสดีครับ เรามาพบกับร้านอาป่ากันนะครับ ว่ามีของกินอะไรมากโด่งดังจริงหรือเปล่า นี่ร้าน หมูกระทะแต่มี กุ้งอบวุ้นเส้นให้กินด้วย นี่ เป็ดย่างครับผมเป็ดย่างมีด้วยของคนต่อคิวกันเลย อันนี้เขาสั่งน้องเขาไปแล้วกุ้งอบวุ้นเส้นแฟนบอกว่าโอ้โหพี่เบิร์ดทำอร่อยกว่ามั้ง เอ้ยอย่าไปดูถูกน้องเขาเผื่อจะอร่อยก็ได้อย่าดูกัน โอ้โหเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นไงดูคนนะดูบรรยากาศรอบๆ สุดจริง ร้านนี้ นะฮะ วู้ นะฮะ คือผมชอบในการจัดโซนอาหารเขานะทำได้ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่ามีอาหารอะไรที่ว่าน่าสนใจได้มั่ง ผมหลงลองกินแล้วอ่ะ น้ำจิ้มเขาดีนะผมไม่โกหกหรอกผมคนทำอาหารอร่อยจริงร้านนี้ ใช้ได้ใช้ได้ คนเล่น TikTok YouTube อ่ะรู้ดี อร่อย โอเคบอกได้แล้วจ้า นี่ ว้าว ร้านนี้ดูกุ้งเส้น ไป วู้ ดูสิน้องฟ้าบอกว่าพี่เบิร์ดทำอร่อยกว่าอย่าไปดูถูกฝีมือเขา นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู สุดยอดครับผมร้านนี้แนะนำเลย <coughs> ทุกคน ร้านอาป่านะดังมากยุทธยาเนี่ยอาป่ายุทธยา นี่ครับอุ้ยหอยเชลล์เมื่อกี้หมดแล้วดูอันนี้อร่อยมากคนแย่งกินเลย หอยเชลล์อันนี้ใช้ได้ครับยำ ดูข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้ง โอ้ดู ปลาโป่งด้วยดูคน เนี่ยผมชอบในการจัดอาหารเขาเนี่ย ดูแบบโซนน่ารักนะระเบียบเรียบร้อยดีมากเลย นี่ฮะ ของหวานดูน่าทานนะฮะ นี่ดู โอ้ ป่ายุทธยาสุดจริง นี่ครับ ดูผลไม้ของดองของอะไร สุดยอด นี่ครับผักดู หอยนางรมสดๆยืนต่อกันเลยครับผมคนแกะให้กิน นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดู ปูนี่เบาๆนะปู กุ้งเขาบอกว่าวันละ1 ตัน1 ตันต่อวันที่เนี่ย ดูปู เป็นภูเขามันมาเป็นแบบนั้นแบบเขาเรียกเป็นภูเขา ดูหมึกครับหมึกกระดอง หั่นกันสดๆอย่างนี้เลยครับผม ดูครับ ดูความใหญ่ใหญ่กว่าหน้าผมอีกอะดูแต่ตัว นะดูครับ ดูหอยหอยนี่คือแบบหอยแบบหอยยักษ์อะหอยใหญ่จริงๆ หอยแครงดูตัว หอยหวานกุ้งนะฮะ กุ้งนี่กินกันได้ให้ขี้แตกไปเลย นี่ครับในตู้นู้นก็มีครับผมกุ้งสดตักได้ตลอด อ่ะ ผมแนะนำร้านนี้ใช้ได้เลย สุดยอดโอเคครับเดี๋ยวผมจบรีวิวเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวจะลองกินกุ้งอบวุ้นเส้นเขาหน่อยว่าเป็นไงสวัสดีครับผม